ตัดตรงโน้นอ่ะ ยิงภาพกว้าง
ตาสัจจารวันทานังสุขิตาชีวิตามหาลาโภภวันตุเม ตาติยัมปิสักขเทวตาสัจจารวันทา
เนี่ยเดี๋ยวมีในบ้าน ที่
บ่อปลา
ว่านั่งอ่ะ
ปลาต่อที่เขต
นิมนต์ครับหลวงเพื่อน ครับหลวงพี่ สนุกสนานกันใหญ่ แหมดูแลกันอย่างดี โอ้ยแต่งตัวหล่ออารมณ์ดีแต่เช้า โอ้ยดนตรีเร้าใจมาก
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
แนนก่อนบ่ายค่ะ
ะ
นีโน่สุดที่รักครับ
โบก่อนบ่ายค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราทั้ง3คนนะคะ มาถ่ายละครเรื่อง
มนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งครับผม
มนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ แนนก็รับบทเป็นแนนนะคะ ก็เป็นนางเอกในเรื่องค่ะ
ค่ะ
โน่ก็ใช้ชื่อนีโน่ฮะเป็นพระเอกในเรื่องครับ
อืม ครับ
ค่ะส่วนโบนะคะก็รับบทเป็นนางเอกคนที่สองค่ะ
มีนางเอกคนเดียว
นะ อ๋อนางเอกคนเดียวเป็นเพื่อนนางเอกค่ะ
ค่ะชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อจี๊ด
อืมเรื่องนี้นะคะจะมีความสนุกสนานมากๆเลย
อืม
เพราะว่าเราจะทำเกี่ยวกับเพลง
อืม
ใช่ครับ เป็นละคร
จ้ะ
แล้วก็
เพลง
แล้วก็มีบูด้วยเนาะ
เกี่ยวกับ ใช่มีบูล้างผลาญโอ้ยสุดยอด ครบ
<laughs>
เครื่องมากๆเลยนะคะ
ครบครันเลย
แนนก็รับบทเป็นลูกสาวของคุณพ่ออำนวยแล้วก็คุณแม่นก
รู้จักกำนันนะเนาะ
ใช่ในเรื่องนะคะแนนก็จะไม่ชอบร้องเพลง แต่ว่าที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับการทำวงดนตรี
อืม
มัน
อืม
ครับ
ก็เลยค่อนข้างฝืนใจนิดหน่อย จะสนุกมากแค่ไหนก็เดี๋ยวไปติดตาม
อืม แล้วส่วนนีโน่ล่ะ
ผมก็เล่นเป็นนักร้องครับคือในเรื่องก็เหมือนกับว่าเป็นนักร้องที่มีเพลงติดชาร์ต
อ่า อ่า
มีเพลงดัง
ค่ะ
แล้วทีนี้เหมือนกับทางบอสบริษัทเดิมเขา
อืม
อืม
จะให้เราต่อสัญญา แต่เราจะไม่ต่อสัญญา
อืม ค่ะ
อืม
ประมาณว่าเขาก็เลยจะจ้างเก็บ
อ๋อ
พอจะ
อ๋อ
สั่งค่ะ
จ้างเก็บ ทีนี้มันก็เลยทำให้ได้ไปเจอนางเอกได้ไปเจอความสนุกสนานภายใน
อุบไว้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 
อย่าเล่าอย่าเล่าเยอะอย่า
อุบไว้
ต้องติดตามชมครับ
เล่าเยอะ
ตามตรง
รับรองสนุกแน่นอน
คุณจี้มีบทบาทอะไรในเรื่องบ้าง
ใช่ ก็ในเรื่องเหรอคะก็จะมีแย่งข้าวคุณแนนกินมันจะบ้าเหรอก็จะมีเป็นตัวตาม
ค่ะ
ไม่ใช่ตัวตามอย่างไงก็คือคอยช่วยเหลือนางเอกพระเอกนี่อยู่วงดนตรีด้วยกัน
อ่า คอยเป็นแม่สื่อให้อะไรประมาณนี้
ค่ะใช่
นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆตลกเพื่อนๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เยอะแยะเลย
นะคะ อย่าลืมติดตามชมกับพวกเราในละครเรื่อง
มนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งครับผม
มนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งค่ะ
วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มดรังสีมันรายงานตัวครับผม
ครับผมเหยินยาใจแอะแอะแม่จ๋า
ผมสจวตเชิญยิ้มครับ
นี่นะครับเราสามคนนะครับมากับละครเรื่องที่แบบ เขาเรียกอะไรสนุกมากๆเลย
ครับ
ครับ
กับละครที่มีชื่อเรื่องว่า
มนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่ง
มน
ต้องนะครับผมเองก็รับบทตามนี้เลยชื่อมดเลยนะครับเป็นลูกของเจ้าของวงดนตรีที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะ
ครับผม
แล้วไปหลงรักนางเอกนะครับส่วนคุณสองคน
ใช่ ผมเองรับบทชื่อเหยินรับบทเป็นเหยินครับ
ผมเองสจวตนะครับรับบทในเรื่องมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งเป็นเจ้าแหยมครับผม
นี่นะครับติดตามพวกเราทั้ง3คนได้นะครับกับละครที่มีทั้งดราม่ามีทั้งตลกมีทั้งก็เรียกอะไร
ครับ สนุก
โอ้ยหลายอย่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยไม่ได้มีแค่พวกเรา3คนครับยังมีดารานักแสดงชั้นนำอีกมากมายเลย
ครับ
ครับผม
มีศิลปินตลกด้วยนะครับที่ดังๆในทั่วฟ้าเมืองไทยและที่สำคัญนะพี่เรายังมี เพลงประกอบละครของมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งด้วย
ครับแล้วก็มีเพลงของพี่มดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วใครอยากฟังรอสัญญาใจแต่งรอไปล่อสาวโอโอโอ
เฮ้ย
มันน่าเข้าใจถ้าแต่งรอไปแลกใจโอโอโอใจมันที่นะ
อ่า นะครับนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมเขาอยากฟังแล้ว
พอแล้ว
ถ้าเผื่อท่านอยากฟังอยากติดตามเชิญชมกันได้ครับในเรื่อง
มนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งเฮ้
ครับ ฝากติดตามละครบ้านนักมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งด้วยนะครับวันนี้ผมเองก็ รับบทเป็นบอสเป็นเจ้าของค่ายเพลง ซึ่งเจ้าของค่ายเพลงนี้ก็ คล้ายๆว่าจะตามพระเอกไปทุกๆที่ แล้วส่งลูกน้องไปจัดการนะครับแล้วก็ เขาโครงเรื่องเนี่ยมันจะมีความมันความฮาในตัวของมันเองนะครับก็ฝากติดตาม แล้วทีมงานนักแสดงหลายต่อหลายคนมากที่มาช่วยกันนะครับงานนี้ก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ฝนศิลารัตน์ค่ะ เป็นศิลปินและก็นักร้องลูกทุ่งนะคะ รวมไปถึงเป็นดีเจที่โอเคลูกทุ่งด้วยค่ะ ฝนเป็นหนึ่งในนักแสดงเรื่องมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งนะคะ ก็รับบทเป็นจ๊ะจ๋าค่ะ จ๊ะจ๋าเนี่ยเป็นหลานของเจ้าของวงดนตรีลูกทุ่งค่ะ และจ๊ะจ๋าเนี่ยนะคะ ก็ไปแอบหลงรักมดค่ะ นั่นก็คือมดรังสิมันนั่นเองนะคะ ไปแอบรักเขา เรื่องมันจะเป็นยังไงต่อไปต้องฝากติดตามละครเรื่องนี้ด้วยอ้อแล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากฟังเสียงของน้องฝนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามละครเรื่องมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะโจโจ้ โดมิแนนต์นะคะ เป็นนักร้องนักแสดงแล้วก็เป็นกระเทยด้วยค่ะ <laughs> มีโอกาสมาเล่นหนังเรื่องนี้แหละค่ะเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้แหละค่ะ ก็ตอนแรกว่าจะเป็นนางเอก แต่อ่านจากบทแล้วนางเอกไม่ตื่นเต้นค่ะ ก็เลยไปเป็นขี้ข้านางเอกค่ะ ก็เรื่องนี้ก็จะถูกพระเอกลวนลาม พระเอกล้วงพระเอกจกตลอดเวลา ซึ่งเป็นบทที่ ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นนะคะ ดูสิว่านางพระเอกจะมาจกอะไรยังไงจะมาล้วงอะไรยังไงนะคะ โดนหมดเลยค่ะมดรังสีมันก็ล้วงดิฉันจกดิฉันไม่ยอมหรอกนะคะ ไม่เคยยอมใครง่ายๆค่ะ แต่ก็โดนหมดเลยนะคะ อยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างในเรื่องนี้นะคะ ก็ติดตามชมได้นะคะ ฝากด้วยนะคะโจโจ้ดูแนนค่ะ ไม่สวยไม่มีนม แต่อารมณ์ perfect ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิชาสกายปาร์คจากค่ายสกายปาร์คมิวสิกนะคะ ในละครเรื่องมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งนะคะ ทิชาก็ได้แสดงเป็น แม่เลี้ยงของพระเอกนะคะ หรือว่าเป็นภรรยาเมียน้อยอย่างเงี้ยค่ะของคุณต่ายนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามละครเรื่องมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งด้วยกันละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ จูจูนงนภัสพองศรีจูจูเพชรดาราไทยรัฐทีวีค่ะ วันนี้ได้มาเป็นนักแสดงรับเชิญในเรื่องมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งค่ะ ก็รับบทอยู่ในฝั่งของนางเอกอยู่ในกับพี่โจโจ้แล้วก็แอบชอบพระเอกด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมบ๊อบบี้แบร์ครับผมวันนี้ก็มาร่วมเล่นละครนะฮะกันที่ละครเรื่องมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งครับผมวันนี้ผมรับบทเป็นแดงครับเป็นลูกน้องของบอสในเรื่องนั่นเองครับต้องบอกกันเลยว่าได้รับบทโหดนะแต่จริงๆเป็นคนน่ารักมากอ่ะยังไงต้องบอกว่าให้ฝากติดตามกันด้วยกับละครเรื่องนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นละครที่กึ่ง comedy กึ่ง action กึ่งโอ้ยกึ่งเยอะมากเลย ไม่รู้กึ่งอะไรบ้างแต่ต้องลองดูต้องเอ้ย
เฮ้ยโตโหโตโห เฮ้ยโตโหโตโห
ลืมไป ฝากติดตามกันด้วยละกันกับบนเพลงนักเลงบ้านทุ่งเนี่ยฮะ
อ่างอ่างอ่าง
โอ้ยแน่โอ้ยไม่อยากคุยกับเลยแต่ฝากไว้ด้วยนะกาว บ๊ายบาย
โต๊ะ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 
มนต์เพลงนะเลงบ้านทุ่ง
โต๊ะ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 
โอ้ยนักเลงบ้านทุ่งอ่ะมนต์เพลงอ่ะมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งฝากติดตามด้วยนะเพราะว่าศิลปินเยอะแยะมากมายนะฮะต้องบอกว่าฝีมือทั้งนั้นเลยรวมเฉพาะบ๊อบบี้อ่ะ
เบนชนาธิป
ยากนะเบน ยากเอาละครดีกว่า <laughs> อ้าวนะครับไงก็ฝากติดตามมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งด้วยครับพบเจอกับผมบ๊อบบี้หรือแดงในบทบาทนี้ครับขอบคุณครับ
ค่าตัว 100 แสดง 500 โอเคเก๋
ครับผม ในเรื่องนี้ผมชื่ออำนวย นะครับ เล่นเป็นพ่อนางเอกหรือพ่อ
พ่อนางเอกชื่อแนน
ใช่ไหม พ่อนางเอกนะ
ชื่อแนน
อำนวย
พ่อน้องแนน
เป็นฮะ
เป็นพ่อน้องแนน
พ่อน้องแนน
อ๋อเป็นพ่อน้องแนนนะครับ ชื่ออำนวยก็เลย ตอนสมัยหนุ่มๆก็คือ
ค่ะ
แย่งคนรักกับคุณหน่อย
น้องหมวยชวนชื่นนะคะ
นะครับคุณหน่อย
นี่รับบทเป็นน้องหมวย เออไม่ใช่สิ ต้องแม่หมวยสิ เป็นแม่ของน้องแนน คือเป็นแฟนกับ พี่อำนวย <laughs> เขาแย่งมาตอนสาวๆ ตอนสาวๆสวยมากค่ะ ไม่อยากจะพูดเลย <laughs> ตอนนี้ก็ยังสวย คือทำให้แก่ยังไงก็ไม่ลงอ่ะ <laughs> พูดยากไปนิดนึง
ครับ คนนี้คือเมียในเรื่องนะครับเมีย
แล้วนอกเรื่องล่ะคะ
นอกเรื่องไม่ใช่
อ้าวจะใช่ก็ได้นะ
<laughs> เป็นเมียในเรื่องที่
ค่ะ
ตามจีบแย่งกับคุณหน่อยโบแดงมานะครับ
อือฮึ
แล้วก็ สืบเนื่องต่อมาถึงลูกถึงหลานเลย
พี่ชอบเพราะอะไรรู้ป่ะเนี่ย
อืม
ชอบเพราะว่าร้องเพลงเพราะแต่งเพลงเก่งด้วย <laughs> ทำไมน้องไม่แต่งงาน
อืม ครับครับครับ ใช่ใช่
<laughs> มันหนักกระบาลคุณเมื่อไหร่
ไม่ใช่
เอาเหรอ
ไม่ใช่คนละเนื้อกัน
นึกว่าร้องอย่างนี้
ครับใน เรื่อง
<laughs> อ่ะ
อะไร
ฮะ
เรื่องนี้
มนต์ <laughs> มนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่ง
เอ อนี่แหละนี่แหละฝากไว้ด้วยนะครับ
โถเอ้ย ค่ะ
ให้ท่านติดตามชมกัน
ช่อง40 50ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมหน่อยเชิญยิ้มครับ
ฝนศิลารัตน์ค่ะ
อ่า
เราสองคนค่ะเป็นหนึ่งในนักแสดงมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่ง
ใช่ครับผมก็รับบทเป็นชื่อหน่อยนี่แหละครับ
ใช่
ชื่อเล่นชื่อหน่อยชื่อจริงในท้องเรื่องอะชื่อหน่อยเนี่ยครับ
ก็คือหน่อยนั่นแหละค่ะนะคะน้องฝนก็เป็นหลาน
ครับ เป็นหลาน
พี่หน่อย
อ่า
แอบชอบลูกพี่หน่อย
คือมดรังสีมันครับ
ก็คือยังไงคือหนูเป็นหลานแล้วหนูชอบหลานไอ้หนูชอบลูกพี่ได้เหรอหรือว่าหนูเป็นหลานไกลๆเออแล้วก็เป็นนักร้องในวง
คือหลานห่างๆไม่เป็นไรหรอกครับ เราคิดว่าเราแบบคล้ายๆหมาดิเพราะหมามันไม่รู้จักพี่จากน้องจากพ่อจากแม่ มันลุยหมดนะครับที่ประมาณนั้น
<laughs> หนู happy มากกับการลุยหมดนะคะเออเออก็คือหนูก็ไปชอบลูกเขาไปชอบไปรักเขาอะไรแบบนี้บทบาทมัน่เป็นอย่างนั้น
อ่า อ่า ใช แล้วก็ผมมีศัตรูคือตอนเล็กๆเป็นเพื่อนรักกันพอโตขึ้นมาก็แย่งคนรักผมไปก็เลยกลายเป็นศัตรูกันคืออำนวยเล่นโดยพี่ดากี้
ค่ะ
พี่ดากี้ขี้เมา
อ๋อ นั่นไงเออมีศัตรูด้วยนะคะ
อ่า นั่นแหละแล้วเขาก็มีลูกชายมีลูกสาวแล้วก็ลูกชายผมไปชอบผมก็พยายามห้ามบอกว่า ฝ่ายนายอำนวยเนี่ยหรือพี่ดากี้ขี้เมาเนี่ยเป็นศัตรูผม
อืมอย่าไปยุ่งกับเขานะ
เรื่องสนุกเรื่องสนุกมาก
เออ ใช่
ติดตามชมกันให้ได้โอ้โหมัน
ค่ะ
เหงื่อหยดติ๋งอะพูดแค่นี้
เหงื่อหยดติ๋งเหงือกแห้งเลยทีเดียวเออ
<laughs>
เออเออค่ะอย่าลืมติดตามนะคะ
ขอฝาก
ขอฝากไว้ด้วยกับละครเรื่อง
มนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับผมเจมส์เชิญยิ้มนะครับสำหรับละครเรื่องมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งนะครับเป็นความตั้งใจนะครับซึ่งได้แนวคิดมาจากบอสนะครับซึ่งเป็น ประธานบริษัทแก้วทุ่งเนี่ยแหละเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับซึ่งให้โจทย์ผมมาผมก็กลับมานั่งเขียนนะครับคิดดูว่าเอ๊ะแนวโน้มการทำงานจะเป็นยังไงนะครับแต่เราเน้นความทันสมัยมากขึ้นแต่อ้างอิงในเรื่องของบทเพลงลูกทุ่งนะครับเพราะว่าบทเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันจะอยู่ในใจของพวกเราเสมอมันจะอธิบายอะไรได้หลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสื่อโดยเพลงลูกทุ่งนะครับเพราะฉะนั้นศิลปินที่มาร่วมแสดงไม่ว่าจะเป็นดาราตลกนะครับหรือว่านักร้องลูกทุ่งนะครับแต่ละคนตั้งใจที่มาร่วมด้วยช่วยกันสืบสานนะครับตำนานเพลงลูกทุ่งให้คงอยู่ตลอดไปเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับมนต์เพลงนักเลงบ้านทุ่งครับสวัสดีครับ